หลังจากที่ได้นำเสนอถึงรายละเอียดการปรับเปลี่ยนของกระบะ Isuzu D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไปแล้วในคลิปนี้ จะขอพูดถึงตัว X Series รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก บ้าง โดยใน X Series สองพันยี่สิบหก โฉม Minor Change ล่าสุดนี้ ยังได้แนะนำกับเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ พิกัด สองจุดสอง ลิตร เป็นครั้งแรก หลังจากได้แนะนำเครื่องตัวใหม่นี้ ลงในกระบะ D-Max และ Mu X ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว น่าสนใจว่าจะมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง ก่อนการเผยโฉมของกระบะ Hilux Travo โฉมใหม่ที่จะเริ่มเปิดตัวในเดือนหน้านับจากนี้ โดยรายละเอียดความแตกต่างไปจากรุ่นเดิมมีดังนี้ สำหรับรุ่น X Series รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โฉม Minor Change จะได้รับการเปลี่ยนแปลงภายนอกทั้งตัวกระจังหน้า ไฟหน้าไฟท้าย และล้ออัลลอยแบบเดียวกับรุ่นปกติ ทั้งกระจังหน้า multi-layer ตัดด้วยสีแดงเข้ม ชุดไฟหน้าเพิ่มเส้นสายแบบ stylish Red Line ต่างจากตัวปกติที่เป็นเส้นสีเงิน และได้กรอบไฟตัดหมอกรูปทรงใหม่ ในส่วนด้านท้ายได้โคมไฟท้ายแบบ clear lens พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ในรุ่น Highlander สำหรับชุดแต่งเริ่มจากในรุ่น X Series Speed หรือในรุ่นกระบะตัวเตี้ยกันก่อน โดยในรุ่น Speed จะได้ชุดสเกิร์ตหน้า และหลังรูปทรงใหม่แบบ The X Package ตกแต่งด้วยลาย Kevlar พร้อมปั๊มโลโก้ X ที่สเกิร์ตหน้า สติกเกอร์ ลายใหม่ Illusion of Speed คาดหน้าหลังตกแต่งด้วยแถบสีแดง ภายในตกแต่งคอนโซลสีแดง พร้อมเบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบ two-tone ดำแดง พร้อมโลโก้ X ส่วนในรุ่น X Series Highlander จะมีแค่เฉพาะตัวถัง สี่ ประตูเท่านั้น ไม่มีรุ่น X Series Highlander สอง ประตู ให้เลือกอีกต่อไปในรุ่น Highlander จะได้ชุดสเกิร์ตหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่งสีดำ ส่วนสติกเกอร์จะได้แบบ Uptown White คาดหน้าหลังลวดลายแบบเดียวกับรุ่น Speed ส่วนล้อ อัลลอย จะได้ลวดลายใหม่แบบ Active Bright สิบแปด นิ้วสี Gloss Black และยังได้ชุด sport bar ตกแต่งโทนสีเทาดำ ส่วนภายในจะได้ชุดคอนโซลหน้าสีใหม่ มาในแบบสีดำสลับเทา พร้อมเบาะหนังลวดลายใหม่ พร้อมโลโก้ X ที่เบาะคู่หน้า สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แนะนำรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่ขนาด สองจุดสอง ลิตร MaxForce Diesel Turbo ลงในรุ่น X Series ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมกับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดลูกใหม่เป็นครั้งแรกแบบ Sport Revtronic ออกแบบเพื่อเครื่องยนต์ สองจุดสอง โดยเฉพาะ และ Sequential Paddle Shift ที่พวงมาลัย พร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดอัตราทดใหม่แบบ Genius Sport Shift พร้อมระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์ในรอบเครื่องยนต์ และความเร็วที่เหมาะสม โดยการแนะนำเครื่อง สองจุดสอง ลิตร ลงใน X Series รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เท่ากับว่า Isuzu จะมีเครื่อง สองจุดสอง ลิตร ให้เลือกในทุกรุ่น และเป็นการแนะนำเครื่องตัวนี้ออกมาทดแทนเครื่อง หนึ่งจุดเก้า รุ่นเดิมอย่างถาวร เพียงแต่รุ่น V-Cross ที่จะยังมีแค่เฉพาะเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร เหมือนเดิมอยู่ต่อไป ก็ต้องจับตาว่าในอนาคตจะมีรุ่นเครื่อง สองจุดสอง ลิตร เพิ่มเป็นอีกทางเลือกในรุ่น V-Cross หรือไม่ สำหรับราคาจำหน่ายในรุ่น X Series สองจุดสอง ลิตร ปี สองพันยี่สิบหก เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม ห้าพัน บาททุกรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท